ช่วงสาระน่ารู้ กองรีวิวกับนาย GTT เวนอมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แฟนๆสไปเดอร์แมนต้องรู้จักนะครับ เวนอมเป็นสสารประหลาด ซึ่งมีสถานะเป็นปรสิต ใครที่ถูกมันครอบงำก็จะมีพลัง มีความรู้สึกดีเมื่อใส่ แต่นิสัยจะเปลี่ยนแปลงก้าวร้าวขึ้น คนที่ถูกเวนอมครอบงำคนแรกก็คือสไปเดอร์แมนนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวมันมีลักษณะเหมือนสไปเดอร์แมน คนที่ถูกครอบงำต่อมาก็คือเอ็ดดี้ บร็อก ซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายฮะและจะตายภายใน 3 เดือน แต่เมื่อถูกครอบงำ เชื้อมะเร็งดันหายไป เพราะว่า มีสารบางตัวของเวนอมเข้าไปยับยั้ง ทำให้เขาไม่ค่อยอยากสละ มันไปเท่าไหร่นะครับ เซลล์มันจะขยายตัวจนเกิดเรียกว่ารุ่นลูกนะฮะ ที่ชื่อคาเนส ซึ่งลักษณะของเวนอมจะเป็นไบโอสูตนะครับ ก็ ไปหาติดตามได้นะ ก็ไปชมรีวิวเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ผม GTT Channel ฮะ กับรายการที่ไม่มีชื่อนะฮะ ก็วันนี้ฮะจะรีวิวอีกแล้วนะฮะ เลโก้จีนนะฮะ จะว่าปลอมก็ปลอมได้นะฮะ ก็อันนี้นะฮะเป็น ส่วนของ เวนอมนะฮะ ตัวร้ายอมตะนะฮะ ของ ในซีรีส์ Spider-Man อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ เอามาดูตัวแพ็กเกจกล่องกันเลยนะฮะ ก็จะเขียนไปนะ The Amazing Spider-Man นะฮะ โอ้โห เต็มกล่องเลยนะ อันนี้เป็นส่วน line up นะฮะ ข้างล่างนี่ภาษาไทยไม่มีนะฮะ มีแต่ภาษาอังกฤษกับจีนนะ ก็ของจีนนี่นะฮะ อันนี้คือเคย แกะแล้วเปิดมาเล่นนะฮะ ชูบ โอ้เทมา แต่ส่วนการ์ดที่ไม่เคยแกะเลยนะฮะ จะเห็นได้ชัดนะฮะ ชุบ วางตรงนี้ ถ้าตกก็โยนทิ้งเหมือนของเก่านะฮะ อุ้ยไม่โยนหรอกนะ ก็เอาไว้ตั้งข้างๆนะฮะโอเคก็เรามาดูตัวการ์ดก่อนที่จะมาดูตัวของเล่นกัน นะครับ เอ๊ะตัวการ์ดอันนี้มันไม่มีที่เปิด อ๋ออยู่นี่ นะผมเกือบฉีกแล้วไงนะ โอเคเราค่อยๆเปิดนะฮะบรรจงกระเบี้ยนใหม่นะฮะ แม้เป็นของจีนก็ตามนะฮะ ชุบ ไงตกอ่ะวางนะโอเคฮะ ก็อุ้ย อันนี้ เวนอมนะฮะ แต่ดันเขียนว่าสไปเดอร์แมนโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะฮะ แม่งสไปเดอร์แมนแม่งมีปากด้วยนะฮะโอ้โหมีเขี้ยวนี่กูก็กลัววะ โอเคฮะก็อันนี้อะไร เป็นซีรีส์สไปเดอร์แมนนะฮะ อันนี้สไปเดอร์แมน2999มั้งนะฮะจำไม่ผิด อันนี้คานัสนะฮะ อันนี้สไปเดอร์แมนร่างที่เวนอมควบคุมอยู่นะฮะอันนี้ก็เวนอมนะฮะ นี่ปีเตอร์ปาร์เกอร์อันนี้ผมจำไม่ได้ไม่ชื่ออะไร นะขออภัย เหมือนพลาดก่อนเลย ไม่เป็น นะฮะ มึงจะให้มีการ์ดแตกต่างกันก็ไม่ได้นะฮะ โอเคดูตัวของเล่นกันนะตัวของเล่นนี่ บอกไปก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยนะ limited edition มากนะฮะ ก็ถามว่าเฮ้ยเต็ดยังไงนะฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ ก็ประกอบก่อนนะ ว่าประกอบนี่โคตรเสียวหักเลย เพราะว่าผม ดึงเข้าดึงออกหลายรอบมากนะก่อนที่จะมารีวิวเลยนะฮะ มาติดอยู่ตรงนี้ฮะ บอกให้นะ นี่ผมเอาเทปไปติดนะฮะ ใครดูก็น่าจะรู้นะฮะตรงนี้นะฮะเทปไปติดเพราะว่ามันหลวมนะฮะ ต้องเข้าใจกันดีนะว่ามันไม่ใช่ของแท้นะหรือว่าเขาก็ไม่ได้นะฮะ ใช่วะ ใช่นะ ก็ วางนี่รู้สึกว่าบึนมากนะฮะ เดี๋ยวให้ดู นะฮะ ผมชอบโลโก้ของตัวเวนอมนะสัญลักษณ์สไปเดอร์แมนนะ คือแบบโคตรเท่ นะ โอเค ก็อันนี้จะมีอาวุธนะฮะจะไม่มีแบบเป็นใยกับปืนนะเหมือนตัวสไปเดอร์แมนนะฮะ ก็ นี่นะฮะเป็นอาวุธนะฮะ โอ้ถ้าติดข้างหลังได้นี่ไม่โคตรเท่เลยนะ โอเคก็ติดตรงนี้ ชึบ มันไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากฮะตัวนี้ ครับ ก็ถือว่าคุ้มไหมก็น่าจะคุ้มอยู่นะฮะ โอเคก็ตัวนี้ตัวฐานนะฮะเหมือนเดิมฮะ นะฮะ ยี่ห้อก็ เลเบาควานนะเลเบาควานนะไม่ใช่เลโก้นะ สำหรับแม่งทำโคตรเหมือน นะฮะ เด็กบางคนนี่แดกเลยทันทีนะ นี่โอเค ก็ แล้วตั้งโชว์ตั้งได้ประมาณนี้มั้ง นะมันมืดนะขออภัยนะ โอเค ก็ ลองมาตั้งคู่กับสไปเดอร์แมนดูนะฮะ เท่อีกแบบเนี่ยเอาไม่ตรงกล้อง นะ เท่นะฮะโอเค ก็ เจอกันใหม่นะฮะกับการรีวิวหน้านะฮะ การรีวิว part หน้าเป็นอะไรนะก็โปรดติดตาม ชมได้ทางแฟนเพจนะฮะ แล้วก็ อาจจะมี spoil แล้วมั้งนะฮะโอเคก็ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะ